รางวัลมินิ Mini Marathon ชาย ยี่สิบ ปีนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านผอ.ดุริยะจันทร์ประจำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลให้เกียรติมอบรางวัลครับท่านครับ ขอบคุณท่านอาจารย์วันเพ็ญชาวทองครับ ครับ ปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลของเราด้วยนะครับท่านผอ.ดุริยะจันทร์ประจำครับ
ค่ะ Mini Marathon ชายนะคะ รุ่น ยี่สิบ ปีนะคะอันดับหนึ่งค่ะ คุณอัครจิตชัยศรีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
น้องอ่างเปามหนึ่งทับสองให้ติดต่อรับโทรศัพท์กับคุณครูวิชุดาด้วยค่ะ
และลำดับที่สองนะคะ คุณเจนวิทย์ศรีพิมพ์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะของ Mini Marathon ชาย ยี่สิบ ปีนะคะ คุณนันทวัฒน์นะคะนนทวัฒน์เลื่อมใสค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ถ้วยเราสวยมากเลยนะคะ
ยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ท่านผอ.ดุริยะขออนุญาตมอบต่อนะครับท่านครับขออีกหนึ่งรางวัลนะครับ